สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจี๊ดพารวยนะคะ มื้อนี้เราก็มาเปิดคลิปด้วยต้นดอกรักนะคะ คนเฮาควรสิมีความรักให้แก่กันเนาะคะในทุกๆมื้อเนาะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็พามาติดตามตัวเลข มานำเพิ่นคือเก่าค่ะ มานำเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะ ก็เป็นเทื่อแรกของแอดเนาะค่ะที่ มาอ่าติดตามตัวเลขกับแม่ทุมคนฝันแม่นว่าสั่นเพิ่นว่า ค่ะ มาเฮามาไป ติดตามตัวเลขไปสอบถามนำกันเลยค่ะ ว่าเพิ่น มีตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะค่ะ
สบายบ้าง
ครับแม่ทุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ่เห็นกันด่วนเป็นยังไงเนาะครับ
สวัสดีค่ะแม่ทุ่มคนสวยค่ะ
โอ้
ฝันดีบ่เนาะครับ
ย ฝัน
เอาแม่ทุ่มแล้วหนาขาวขาว
อันสบู่โอ้ยโอ้ยจะฟ้าบอก ขอโทษขอไปเลย
เดี๋ยว
เคยเว้า
เออ
เขาจัง
หยอกกันซื่อๆดอกท่านผู้ชมก็ได้
เออ อันฝันดีอยู่มันสิดีบ่ล่ะหือดีอยู่ดีเนาะ
ดี
เอ้ามันก็ต้องดีตัวแม่ทุ่ม
ดีบ่ดีเออ
เอานั่งกัน
ฝันดีอยู่ฝันว่าไดเนาะมันโดน
โอ้ย
ฝันว่าไดเนาะเดี๋ยว
ฝันว่าจังไดเนาะแม่ทุ่ม
อันฝันว่าอัน
ฝันเป็นตัวเลขตัวเบอร์บ่ครับ
ฝัน ฝันเห็นหมู ฝันเห็นหมูย่างน้ำก้นกัน ฝันเห็นหมูโอ้ ฝันเห็นนาฬิกา
อืม
มันโดน ฝันเห็นนาฬิกาเข็มนาทีมันไปสี่อยู่เลขสิบเอ็ด
แม่นหยังล่ะฝันเห็นนาฬิกาย่างน้ำก้นกันบ่
โอ้
บ่
เว้าหยอกซื่อๆดอก
เออ อันเข็มนาทีมันไปสี่อยู่เลขสิบเอ็ด
โอ
เข็มชั่วโมงมันสี่อยู่เลขห้า
้ ห่วย
นาฬิกาน่ะ
สิบ่หนึ่งห้าหนึ่ง
อันเดียวเบิ่งจังสี่เอามันคือเดินอยู่มันเพิ่นเดินอยู่ บัดนี้บัดมันไปฮอดหันมันเพิ่นบ่ย่างบัดนี้
อืม
มันเพิ่นบ่ย่าง มันละจอดอยู่หันรถมันบ่ย่างได้ท่วงอยู่เอ้า นาฬิกาจังใดอันว่าหันมันคือย่างอยู่บัดบัดเอาไปเอามาหรือบ่ย่างหันนี่มันละยั่งอยู่หัน
อืม
นั่นล่ะบัดนี้ก็จะมันไปจังได๋ไปเห็นอันหมู หมู
อืม
พ่อดื้อนี่ล่ะมันย่างน้ำก้นกันย่างน้ำก้นกันไปจังซี่ว่ามันย่างเฮี้ยงดิย่างน้ำก้นไปจังซี่หมูน้อยสองตัว เอาหมูจังไดคือมาย่างน้ำก้นกันว่าซั่น
หมูย่างนกก้นแขวนกันไป
หมู ย่างน้ำก้นกัน บัดนี้อัน ก็สิเป็นหัวเมียหั่นล่ะ บัดนี้อันมาฝันอีก ก่อนที่แจ้งมาฝันอีก ฝันว่านาฬิกอันโอ้ยฝันว่าโทรศัพท์ โทรออกบ่ได้
อืม
อืม
ฝันว่าโทรศัพท์นี่โทรออกก็บ่ได้แต่ว่าบ่ตายแต่ว่ามันหังโทรออกบ่ได้
ครับ
โอ้ยเห็นแล้วบัดนี้นาฬิกาอันอันโทรศัพท์กูว่าซั่น สิได้โทรหาผู้ใดได้บาดนี้มันคือเป็นแนวนี้ว่าซั่น ว่าโทรศัพท์โทรออกบ่ได้ ก็ซ้ำนี่ล่ะของเมียมันฝันยามมื้อเช้านอนนอนต่ออีกนะเลยฝันซ้ำ
อืม
อืมเลยฝัน
ฝันน้อยๆแข็งๆ
หมู
น้อยๆแข็งๆก็บ่
ก็บ่แข็งปานใดเด้เนาะแม่ทุ่มเนาะแต่ว่า
หมูนี่เป็น
แข็งแล้ว
ก็ฝัน
น้ำหยังน้อหมูนี่
เอานาฬิกาเอาทวนความฝันให้ดูแม่ทุ่มครับ
นาฬิกาบ่
ฝันเกี่ยวกับนาฬิกาอันบ่ที่แรกมันบ่ครับ
ไปหยุดอยู่เลขใดก่อนค่ะแม่ทุ่ม
อันนาฬิฝันเห็นนาฬิกา อันเข็มนาทีมันน่ะนะมันเป็นสี่อยู่เลขสิบเอ็ด
เข็มนาทีไปชี้อยู่ที่เลขสิบเอ็ด
อ่าเข็มชั่วโมงแล้วมันอยู่เลขห้า
อ๋ออยู่เลขห้า
อยู่เลขห้าคือห้าโมงบ่คือจังได
อืม
ห้าโมงแลงบ่คือสิ
เอา มันก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์บ่หรือจังได
เออแต่ว่าเข็มนาทีมันเพิ่นไปยั่งอยู่เลขสิบเอ็ดอันเอา
ห้าหนึ่งหนึ่ง
นาฬิกาจังไดย่างมาบางหนึ่งหันมันคือเดินอยู่ดีๆว่าซั่นบัดนี้มันหลบ่เดินบ่นี่
เข็มชั่วโมงไปหยุดอยู่
เลข
ที่เลขห้า
เลขห้า
ห้า
คันเฮาสิคิดเป็นตัวเลขมันสิเป็นตัวใดเลยครับแม่ทุ่ม
โยคิดเอาโลดนั่นแล้ว เลขสิบเอ็ดมันก็สิหนึ่งหนึ่งห้าบ่คือสิหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งคือสิหนึ่งห้าหนึ่งไปจั่งซั่นบ่
เป็นเลขหามอีกติ
ครับ
เออ มันก็สิเป็นไปจั่งซั่นตัว
อยู่อยู่ที่เลขห้าเฮาจับคู่ออกมาก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งห้าก้อนอันดับแรก
มันสิเป็นเลขให้เฮาบ่ แม่น
หนึ่งหนึ่งห้า
เนาะแม่ทุ่มเนาะ
เข็มเข็มอะไรมันสิออกก่อนเข็มนาทีนี่เนาะ
แมน
เออเข็มสองเข็มชั่วโมงมันสิช้าแม่นบ่
อืม แม่น
จ้ะ
อ่า
มันก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งห้าอยู่แล้ว
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งห้า
ทีนี้เฮาจับแยกออกมาบัดนี้
อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้า
ห้า
อันว่าพื้นโทรศัพท์นั่น
หนึ่ง
มันบ่ตายแต่ว่ามันโทรออกบ่ได้นี่ว่าสิลองเบิ่งอันเบอร์โทรศัพท์เจ้าของที่บัดนี้
อืม
เจ็ดเก้า
ลงท้ายด้วยเจ็ดเก้า
โอ้ฝันเกี่ยวกับว่าเบอร์โทรศัพท์โทรออกบ่ได้
จ้ะ ศูนย์เจ็ดเก้า
เบอร์โทรศัพท์โทรออกมาได้
โทรออกบ่ได้แต่ว่าบ่บ่ตายแต่ว่าอันหั้งโทรออกบ่ได้
เบอร์โทรศัพท์
เที่ยก่อนหันฝันว่าโทรศัพท์เสียเสียหาบ่เห็นเลยนี่ มันออกเก้าเจ็ด
อืมงวดนี้
อันนี้มันมันมันโทรออกบ่ได้ซื่อ
อืม
โทรออกบ่ได้
โทรบ่ได้
ๆจ้ะโทรออกบ่ได้
เลขท้าย
เลขท้ายเท่าไหร่ก็ไม่ทุ่ม
เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าเอาเลขท้ายเอาแต่เลขท้ายมันศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
มันอันศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกสี่สี่ศูนย์เจ็ดเก้า
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง
จ้ะ
เอาเต็มเต็มเนาะ
อืมเบอร์เต็ม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งมันยังอีกไหมทุ่ม
หนึ่งหกสี่
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
สี่ศูนย์เจ็ดเก้า
สี่ศูนย์เจ็ดเก้าอันนี้คือเบอร์เต็มเนาะ
อืม เบอร์เต็มจังว่าว่าสิลองเบิ่งอยู่หั่น
คันแม่แม่ทุ่มสีล่อมึงตัวไหนครับ
สิลองเบิ่งเจ็ดเก้านี่แหล้ว
เจ็ดเก้า
จ้ะ
เก้าเก้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ
คันมันเสียงมันเสียงตัวนี้ตีแม่ทุ่ม
สิลอง ค่ะ
เจ็ดเก้า
เบอร์เต็ม
แต่ว่ากับแก่มันสิมาตัวอีกซะ
เนี่ยห้องอีกแล้วไม่ทุ่ม
มันก็ห้องเบอร์โทรศัพท์นี่แหล้ว
โอ
ว่า
้
นานนาน
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ละติ
จ้ะ
เอาเพื่อนกับแจ้นี่ปีกายนี่มันออกจากเทียแม่ทุ่ม
ออกสองเที่ย
ปีกายนี่ออกสองเทียนบ่
จ้ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
บัดนี้ห้องอีกแล้วเจ็ดเก้า
ห้องหมู่บ้านนี่
เอ้า
มันฮอดห้องหมู่บ้านซุซุมื้อมันบ่ห้องว่าเจ็ดเก้าดิ
โดนแล้วเนาะ
อืม
มันห้องเจ็ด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 เก้าไปซื่อๆหรอกก็กับแก่กับแก่ไปบัดนี้มื้อวานนี่มันห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจังซี้
โอ้ทุกแกร้องเอาเขียนลงไป
บัดนี้ได้ห้องขึ้นได้บัดนี้ผู้เจ้าของก็ได้เอาให้มึงมาตั๋วกูอีกเด้อว่าซั่น
เนี่ย
กูจะเมียนมึงถิ่มเด้อว่าซั่นแล้ว
ให้มาห้องดูดูตี
เออ
เขียนลงไปตุ๊กแกร้องเจ็ดเก้า วันนี้ว่ามีกับแก่เล่นบ่ไม่ทุ่ม
บ่
มีแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าตี
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจังซั่นแต่ว่ามันห้องหาเที่ยงดิ
แต่ว่าปีกายนี่เขาคักเสียดิเจ็ดเก้านี่เนาะ
เออ
กับแก่ตัวนี้ก็ได้ นั่นตัวเก่าหรือตัวใหม่บ่นี่แม่ทุ่ม
อันคือสิแม่นลูกมันนะ
โอ้บัดนี้เสียงเสียงเสียงบ่คือเก่าตี
จ้ะ เสียงบ่คือเก่า อันแม่นางบ่มาเห็นเนาะอันมันอัน นอนอยู่ไม้แขวนผ้าเนาะนอนนอนเนาะ
จ้ะ
ห้อยหัวต้องแรงอยู่เจ้าบ่เห็นบ่
อืม บ่
อันนี้อันนี้
โอ้เพิ่นนอนน่ะ
กับแจ้เด้อ
นอนอยู่อันหม้องมันสิมีราวตากผ้าอยู่ทางนั้น มันไปนอนอยู่ไม้แขวนผ้านี่
อืม
ไปเกาะอันอันอันแนวอันนี้เนาะเอาขาอัน ขาหลังมันน่ะ
เออ
เกาะไม้แขวนผ้าต้องแรงเงินมันเอาหัวลง ให้เป็นตัวดีบตัวแดน
แม่ทุ่มขออนุญาตครับทวนความฝันให้ฟังอีกนะครับ เริ่มแต่ต้นได้ครับ
เอา เอาอันนี้ก่อน
ฝันนาฬิกาเนาะ
โอ้
เอาตั้งแต่นาฬิกาพุ่นละมา
เอาแตนาฬิกาเนาะเอ่อ จักไปยังแล้วไปย่างไปแล้วไปเห็นนาฬิกาเพิ่นก็เลยเหลียวขึ้นเบิ่ง
ครับ
มันก็เดินอยู่นี่ล่ะ บัดเข็มนาทีมันน่ะน่ะมันไปอยู่เลขสิบเอ็ด
โอ้ใหญ่
อืม
เข็มชั่วโมงมันไปซี่อยู่เลขห้า ก็ยืนแนมจังซั่นล่ะมันก็บ่เดินไปไสมันก็อยู่หั่นล่ะเอานาฬิกามันเดินอยู่ดีๆบัดนี้มันคือบ่เดินว่าซั่น
อืม
มันก็เลยยั่งอยู่กับหั่นล่ะ ยั่งอยู่อันเข็มนาทีอยู่เลขสิบเอ็ดนั่นล่ะเข็มชั่วโมงอยู่เลขห้า
ให้อันเราถือก็ได้ตัว
บัดนี้อัน
เอาคือมี ว่าหมูได้บัดนี้เรื่องหมูตัว
สิแม่นบัดนี้หูเมียเด้บัดนี้มันหูเมียบ่
ครับ
มันเห็นมันเห็นหมูน้อย หมูน้อยมัน ย่างนำก้นกันไปจังซี่หมูน้อยพอดื้อๆนี่ล่ะเอ้ามันก็จะ
ครับ
อืม
มาคือว่าย่างนำก้นกันดีแท้บาดนี้ว่าซั่น มันก็เลยบ่หยอกกันบ่อันนั้นกันอิหยังมันก็ย่างลงก้นกันไป บัดนี้อั่น ก็เลยหูเมียเด้อบุ
อืม
เลขหมูเบิ่งในทำนายฝันมันเป็นอยู่ตัวใดตัวใด
ทำนายฝันจักมันผู้ใดเอาไปบ่เห็นเอามาส่ง หลานยืมไป
เอ้ยบ่ได้นั่นเนาะเอาบ่เป็นหยังหมู
เออ
บ่เอาละ
ก็
บัดนี้พัน
หมูมีสี่ขา
หมูโออัน
อืม
เด็กน้อยเขาพันเอาขี้หินมือใดมือก้อนมือนึงหั่นเอาหินมาลงนี่สองรถ อันมาแต่วัดเมียเนาะ ก็เลยมาง่อยหัวลงนี่
อืม
ง่อยหัวลงนี่ นอน
อืม
เสียบ ก็ว่าสิท่านได้ฝันอยู่บ่หือมันจังใด แล้วว่าอัน รถแก่หินน่ะแหม่ งัวเด็กน้อยหมู่นี่ตัวน้อยๆหั่น ในฝันน่ะมันกินหญ้าอยู่นี่ มันละแล่นไปตำรถเขาตายจ้องมอง
โอ้
งัวน้อยน่ะ
ใส่อีหลี
ฝัน
ฝัน
แล้วเสียบ
เสียบ เมียหลาย มือวันพระนั่นล่ะ
จ้ะ
มื้อใดวันพระ ก่อนก่อน
ก่อน
นั่นล่ะ จังใดจังว่ามันสัญญาณใส่รถตำตายคอรอ
ทะเบียนรถมีบ่ล่ะแม่ทุ่ม
อันถามเด็กน้อยอยู่สวนรถแกหินมาหันทะเบียนอีหยังว่าซั่นจักแล้วว่าได้เบิ่งซั่นเขาว่า บัดนี้อันโอ๊ยตายแล้วตายแล้วเขาฮ้องว่างัวน้อยข่อยตายแล้วว่าซั่น ขนาดลูกนั่งเดี๋ยวหารถก็บ่มีเดี๋ยวหางัวก็บ่มี เอากู
อืม
ง่อยหัวลงมากูได้ฝันแล้วบ่ว่าซั่น <laughs> ว่าเมียเนาะ
จ้ะ
ฝันไป ก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ความฝันติ
ความฝัน
บ่อันนั้นเจ้า
ว่าฉันบ่ได้พัดลมมาตก มึงดู
เฮ็ดมันนั่นนี่มัน
แล้วอันเตรียมเขามานี่เอาปิดก่อนเอา
โอ้
ฮ้อนฮ้อน ยังบ่ได้พัดลมเนาะ
ได้เฮ็ดไปเดี๋ยวนี้เฮ็ดออกไป
บ่แล้ว บ่ทันได้หรอก
ถ่ายคลิปแล้วแม่ทุ่มมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่น้อครับ
ก็ มีหยังสิฝาก เอฟ ซี บ่ก็มีอยู่แล้วฝันนี่กับความฝันนี่ล่ะจักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับ
อ่า
ก็เป็นแนวทางไปเป็นแนวเงินไปคือเพิ่นว่า <laughs>
ก็ฝันกับฝันจังซี่แล้วก็
บ่แม่นบ่ถือก็อย่าว่ากันเออก็เว้าไปตามความฝัน
แก้ความฝันไป
เออ